<laughs> อุ๊ย อุ๊ย <laughs> ฉวยโอกาสเหรอ
อะไร เชื้อชาติอะไร ก็ ก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นไหม
ไม่ใกล้เท่าไหร่เนาะ ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นี่นาใช่ไหม อุ๊ย แต่เห็นชัดจัด แต่ไม่ค่อยใกล้เท่าไหร่เนาะ ใกล้ขนาดนี้เดี๋ยวก็ หอมซะหรอก ใช่ไหม
พี่แชมป์
อืม
ทำไมวันนี้น่ารักจัง
ฮะ อะไรนะครับ
ทำไมวันนี้น่ารักจัง
คืออะไร
<laughs>
<laughs> ไม่ทำอะไรเลย <laughs> yes yes เห็นอย่างนี้แล้วก็ ไม่ค่อยอยากให้มีตอนจบสักเท่าไหร่ อยากฟิน มันฟินน่ะ <laughs> วิ เพลงจบแล้วหรือเปล่าครับ
อืม ครับ ทำไม
อ้อนเอาอะไรเอ่ย
อะไร
หึ
อืม
อ้อนเอาอะไร
ไม่ได้อยากอะไร ไม่อยากลุกไปเปิดเพลงอ่ะ
<laughs> ทำไมครับ
อยากอยู่แบบนี้
ไม่เป็นไรครับ
อืม
อยู่อย่างนี้ก็ได้ถ้าไม่อยากลุก
อืม
อืม อืมอะไรไม่ได้ค้างนะ
อยู่แบบนี้ได้ใช่ไหม
อยู่ได้ครับทำไมอยู่ไม่ได้ อืม
โอเค
อยู่นานไหม
อยู่นานได้ไหม
อืมเอาเป็น จนกว่า จนกว่าจะพอใจไหม
อืมงั้นก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ
เอา อืม ไม่ไปทำอะไรเหรอวันนี้
ไม่ทำค่ะวันนี้
ทำไมอ่ะ เห็นเพื่อนตามไม่ใช่เหรอตอนแรก
อืม ไม่ใช่เอาคนเข้าเฉยๆก็ลองทำได้ไงลองเก่ง
อืมแล้วคนในแก๊งจะไม่คิดถึงเหรอครับ
แล้วพี่ไม่คิดถึงเหรอ
<laughs>
แล้วถ้าคนในแก๊งหนูคิดถึงแล้วพี่เหรอไม่คิดถึงเลยเหรอ
<laughs>
แต่หนูคิดถึงพี่นะ
<laughs>
เวลาไม่เจอ เราไม่ได้เจอกัน คิดถึงทุกวันเลย
<laughs> อือหือ
หืม
<laughs>
คิดถึงไหมคะ
<laughs> Yes
คิดถึงไหม
หึ
คิดถึงไหมคะ แล้วพี่ไม่คิดถึงหนูเหรอ
คิดถึงสุดๆคิดถึงมาก ไม่บอก
ไม่บอกแต่ว่าไม่ได้ปฏิเสธใช่ไหม
<laughs> ทำไมจะ
หืม
<laughs> ทำไมก็จะไม่บอกนะครับ อุ๊ยเกือบหลุด
ก็ไม่บอกแต่ว่าไม่ได้ปฏิเสธไง
เดาดูครับลองเดา
เดาเหรองั้นหนูก็คงเดาว่าพี่ก็คิดถึงหนู
<laughs> แล้วคิดว่าเดาถูกหรือเดาผิดครับ
ไม่รู้ก็พี่ต้องเป็นคนตอบหรือเปล่า
<laughs>
ไม่รู้ว่าก็ไม่ได้เจอกันเลยไม่คิดถึงกันสักนิดนึงเลยเหรอ สักนิดนึงก็ได้แบบนิดเดียว นิดเดียว
<laughs> คิดถึงอยู่แล้วทำไมจะไม่คิดถึงล่ะอืม
สักนิดหนึ่งก็ได้นิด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 เดียวอะ
อื อืม อืม
ไม่ได้เหรอ
อือหืออือหือ
โอเค
<laughs> โอเคอะไรครับ อืม
ถ้าตอบยังไง
ตอบอะไรครับใครตอบ
เอ้ย
ยังไม่ตอบอะไรเลย
อะไรตอบมาแล้วเหอะ
ไม่ตอบอะไรเลยครับ
อือฮึ
คือแปลว่า
ตอบ แต่ว่าใช่
มั่ว
ไม่มั่ว
กี่วันแล้วนะที่ไม่ได้พามาแบบนี้ นานอยู่นะ
อ่านะครับ
เป็น กี่วัน
อืม วันนั้น อาทิตย์นี้ได้เจอกัน วันแรกพี่ก็มาบอกว่า พี่ไม่ค่อยว่างเอ้ยไม่ใช่ดิอันนั้นมันอาทิตย์ที่แล้ว
มั่วอาทิตย์นี้แหละ
อาทิตย์นี้เหมือน
อาทิตย์นี้อ้าวมั่วมั่วจำมั่วแล้ว
แก๊งพี่ มีสตอรี่ใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เลย
เฮ้ยฝนตก
เอ้ย
ต้องกางร่มหรือเปล่าเปล่า
อ้าวไม่กางร่มก่อนเดี๋ยวไม่สบาย
เอ้ย เมื่อไหร่จะหมดหน้าฝนเธอ
ใช่ครับ
แล้วถ้าหมดหน้าฝนเราก็อดมองหน้าใกล้ๆอย่างเงี้ยดิ
แต่ถ้าหมดหน้าฝนก็จะไม่ได้กางร่มให้กันแล้ว
ฮะ
แต่ก็จะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแทน
<laughs> ถ้าฝนตกก็ไม่ได้กางร่ม
อือฮึ
ร่มก็ไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวครับใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จะ
จ้า
จะอยู่ใกล้กันน้อยลงมาแล้วสิใช่ไหม
ไม่ใช่มั่วแล้ว
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ใครบอกจะอยู่ใกล้กันน้อยลง เมื่อกี้ฝนไม่ตกยังอยู่ใกล้กันเลย
หืม
เมื่อกี้ฝนไม่ตกยังอยู่ใกล้กันเลย
อ้าวเหรอไม่รู้ตัวเลย
อือฮึ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องจริงเปล่า
ใช่ครับ
ใช่หรือเปล่า
ไม่รู้เลย
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> แย่จังนี่เผลอตัวไปเหรอเนี่ย
แต่ตัวเหรอ
อืมเผลอตัวไปตอนไหนเนี่ย
จำไม่ได้เหรอ
อือหือ
แต่เมื่อกี้นั่งใกล้มากเลยนะ
น่าจะเผลอตัวเผลอใจมั้ง <laughs>
อือฮึ ไม่แล้วเมื่อไหร่จะมาแทนกันว่าพี่กับหนู
ไม่รู้
ไม่รู้ได้ไง
ไม่รู้
ไม่รู้จริงเหรอ
อือฮึ
แต่อยู่ด้วยกันสองคนนะ
อืม
ก็อยู่ด้วยกันสองคนก็พูดได้หรือเปล่า อยากพูดอะไรก็พูดอยากทำอะไรก็ทำ
ไม่
ทำไม
เดี๋ยวค่อยแล้วกัน
เดี๋ยวค่อยละกัน
อืม
อืม ก็ได้ก็ได้
เป็นอะไรครับหืม เอาอะไรงอแงเหรอ
อะไร
จะเอาอะไรครับ
ไม่ได้งอแงเลย
เมื่อกี้ไง
ไม่ ฝนหยุดแล้ว
อุ้ย เก็บร่มดีกว่า <laughs> ยังครับยังยัง กดหัวใจถึงสามล้านหัวใจนะครับเดี๋ยวผมจะ
อุ๊ย
อุ๊ย
ขอโทษ
ทำอะไรให้หรือเปล่าครับไม่พอใจอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับพูดผิดอ่ะขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษครับ
อุ๊ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวจะ ลวนลามเกิน หัวหอมหรือเปล่าครับสระผมหรือยัง
อะไร อะไรค่ะ
ก็ว่า
เห็นเรื่องเหรอ
ไม่ครับไม่ได้ทำอะไรเลย
เหรอ
ใช่ครับไม่ทำอะไรเลย
ก็ว่าเลย
ก็ว่าเฉยๆไม่มีอะไรครับ
แล้วว่าคืออะไร
ก็ว่าเฉยๆไม่มีอะไร
ลอง ลองหอมดูไหม งานหอมดู
<laughs> ไม่ได้ทำอะไรครับ
อืม จริงนะลองดูไหม
หึ
ลองดมดูไหม
ไม่ทำอะไรนะครับ
ลองดมดูไหม
อืมไม่เอาครับ
ทำไม
เรา ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ได้เหรอครับ
ได้
ได้ได้ไง
เอ้า ก็เป็นพี่ไงถึงได้
เอาแล้วถ้าคนอื่นล่ะ
คนอื่นก็ไม่ได้ไง
จริงเหรอ
คนอื่นว่าเขาหาได้ไงจริง
ใช่เหรอ
ใช่
วันนี้ได้อยู่ด้วยกันนานนะเนี่ยใช่ไหม
นะครับ
นานแค่ไหน หึ
ก็นาน นาน อยู่
แต่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนานหลายวันอยู่นะเป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์อยู่
ใช่
ในรอบกี่วันเนี่ย
หึ
ถือว่าเป็นอันนี้แล้วกันนะ ย้อนหลังสองเดือน ที่คุยกัน โอเคไหม หึ
เอ้ย
คุยอะไร
โอเคครับ
อือหือ
เปล่า
<laughs> อืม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  อะไรวะหัวใจห้าล้านบอกรักหัวใจสิบล้านบอกขอเป็นแฟน
น่ารักจัง
ไม่ได้นะไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ น่ารักอะไรครับ อืม
น่ารักอ่ะ
อืมจะทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยอืม
หืม
อ้อนจังวันนี้
ก็ เป็นแบบนี้ทุกวัน
อืม
เลย ก็อยากเป็นแบบนี้มันไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้นานแล้วนี่
<laughs> ดีหรือไม่ดีครับแบบนี้ เฮ้ยขอบคุณของขวัญด้วยนะครับขอบคุณ follow แล้วก็ขอบคุณหัวใจด้วยนะครับ
อะไรนะคะ
ดีหรือไม่ดีครับแบบนี้
ดีครับทำไมจะไม่ดี ดีที่สุดเลย เหนื่อยไหมคะ
อืมไม่ครับ เหนื่อยเรื่อง
จริงเหรอ
แค่เจอก็
อืม
ดีขึ้น
จริงเปล่า
<laughs> ไม่จริงอะ
อืม
<laughs>
ไม่จริง ไม่จริงเหรอ
<laughs> <laughs> ไม่จริงครับพูดเล่น หยอกไปงั้นแหละ
อืม ไม่จริงเหรอ
อือฮึ
ทำไมพี่หายเหนื่อยไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> ได้นิดนึง
โอเค นิดนึงก็ยังดี
อือฮึ
อือหือ
อือฮึอือฮึ
อือหืออือหือ